ฮัลโหลสวัสดีครับผมมา เจอ God of War ต่อนะครับผมมา ภาคแรก จัดหนักจัดเต็ม เกมนี้ยังเล่นไม่เบื่อจริงๆนะกลับมาเล่นใหม่อีกทีมันก็ยังสนุกอยู่เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เอาจัดดิ มันคืออะไรวะ อ้าวงานเข้า <coughs> นี่เลยเล่มนี้ดีสุดละ ฉีกกระชาก ฟันแล้วก็ฉีกกระชาก โอ้โหสัตว์ละโอ้ย โอ้โหขาดครึ่งตัว เดี๋ยวมันมีดาบโอลิมปัสอีกอันหนึ่งนะในภาคหลังๆเนี่ย มันจะโหดกว่านี้โอ้โหมากันเป็นฝูงเลยว่ะ เอาสิ มากันเป็นฝูง บล็อกไว้ จะมากันกี่ตัวไม่สน ฟันยับชอบฟันชอบฟัน บล็อกไว้ เฮ้ย นี่เลยช็อต รอมานานแสนนาน มากันกี่ตัวช็อตให้หมดช็อตอีกช็อตอีก โอเคจัดไป หมดว่ะเกตหมดไม่พอช็อต โอ้โหเฮ้ย เอาสิเอาสิเอา หลบด้วย โอเคเยี่ยม จับกระชากเฟียงไป มากี่ตัวช่วงหลังมันใส่ชุดเกราะดีไว้ตัวนี้ ทีแรกเกราะธรรมดา ตอนนี้แม่งเกราะแบบเกราะทองเลยอะ อ๋อเราต้องรีบฆ่าให้หมดก่อนที่กับดักมันจะเข้ามาถึงเรา จัดมา อย่าได้กลัวโหเต็มหลอดเลยวะ แจ่มโคตรเอาสีฟ้าเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นสีเขียว โอเคได้อยู่ แล้วไงต่อ โดดลงมาข้างล่าง เพื่อ อ๋อเราได้นี่ข้างบนแล้ว แล้วก็ขึ้นไปข้างบนได้นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่ได้ว่ะมันไม่ให้เราไอ้นี่ว่ะ ไม่ให้เรากระโดดปีนขึ้นไปสองจังหวะโอเคเราก็ต้องปีนอย่างนี้นะฮะ จัดไปอย่าได้กลัว ตอนนี้เราได้ของแล้วได้ของที่เราต้องการแล้ว เหมือนลงไปสู้ในนรกยังไงมาไม่รู้อะ โว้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 มา ต่อเลยดีกว่า ได้ของมาแล้วเว้ยทำไงต่อดี ชิ้นนี้เปล่า นี่ไงยัดเข้ามา แล้วไงต่อ มันยังเปิดไม่ได้วะ อันนี้ป่ะ เอาเฮ้ย อ๋อ เราอาจจะต้องวาร์ปไปทางนู้น คิดว่านะ นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> มันอยู่แถวๆนี้แหละ โอ้ เล่นยากอยู่เหมือนกัน วิ่งหาตั้งนาน เรียบร้อย แหกสะบัด มีกี่ตัว โอ้ โอ้ กันไว้ โอ้โห เกาะมันแข็งว่ะ ต้องใช้ดาบเล่มนี้จริงๆนะ
Let the rage of the gods drive your blade.
ในการฟัน อีกที โอ้โห เหมือนแข็งมากเลยอะ ฟัน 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 อีกที ขาดครึ่งตัว ดาบเล่มนี้แม่งใช้ได้เลย จัดพระแจ่ม ฟัน ตอนนี้ยังเต็มอยู่อ่ะ เต็มอยู่ เต็มอยู่ งัดดิครับ นั่นแหละ เยี่ยมเลย สดชื่น เฮ้ย เข้ามาแล้วกูจะออกยังไงวะ เอาอีกแล้ว แล้วกูจะออกยังไงวะเนี่ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ทำงานผักชีโรยหน้าจริงๆ เข้ามาได้แต่ออกไม่ได้ มันก็ต้องมีทางขึ้นสิวะ ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน เออว่ะ เข้ามาออกไม่ได้ งั้นก็งัดเลยแล้วกัน <laughs> เฮ้ย จริงดิ เข้ามาออกไม่ได้ เอาเลือดเต็มเลยแล้วกัน อะ ไหนๆก็มาแล้ว งัดไปเลยแล้วกัน มันจะต้องมีที่ไหนสักแห่ง อ้าว มีบันได วิ่งมาฟุก จับบันไดซะงั้น นี่ไงเจออีกหนึ่งอัน อยู่ข้างบนนี่เอง เก็บมา เอ้ยมึงตลกกับกูมากเลยอ่ะกูหาบันไดไม่เจอ <laughs> กูหาบันไดไม่เจอ โอเคประตูเปิดแล้ว โหเสียเวลานานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จุด save จัดไป save ไว้ก่อน มาขึ้นบันไดนี่ไงบันได มันเห็นเป็นท่อนไม้ไงเราก็เลยไม่ได้สังเกตว่ามันคือบันได เฮ้ย คืออะไรวะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย กับดัก นี่เลยงัดเลย หยุดกับดัก อ้าวไม่หยุดว่ะ แล้วกูต้องไปทางไหนวะเนี่ย วิ่งกันสนุกเลย อ๋อมันต้องงัด2อัน เชื่อแล้ว หา1อันก่อน นี่ไง1อันโอ้ โอเคงัดนี่1อัน นั่นไงมันจะขึ้นมา แล้วเราก็ไป โอ้โดนโอ้โดน ยิ่งไปยิ่งรีบยิ่งโดนว่ะ งัดอีก1อัน พองัดอันนี้ออกอันนี้เสือกไม่ออก โอ้ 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 งัดอีกอัน โอ้ งัดอีกอันลูก โอเคมันเปิดแล้ว มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วเฮ้ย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  โอ้เลือดหมดหลอดชิบหาย <laughs> เอาเลือดก่อนแล้วกัน เฮ้ย แม่งน่ากลัวจริงว่ะกับดัก อันนี้ อ้าวนี่มีของ ให้กูเกือบพลาดแล้วดิ อ้าว เฝ้ากันเต็มเลยสวัสดีตกใจนิดหน่อย อือหือ บล็อกไม่อยู่ เอาที่เอาเลย เอาเลย หวด ตาย อันนี้ไปเอาอะไรวะ โอ้ เออ เออ เออเฮ้อโว้ โดน ผมมันตีสองดอก โอ้สองดอก ชิบหายแล้ว ขยันโดนชิบหาย มาทางนี้ก็ได้วะ โอ้นกเหรอจัดดีไอ้นกพวกนี้ ตาย เฮ้ยอันนี้มันจะไปอีกทางหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย ไม่น่าจะเป็นที่เก็บของแล้วมั้งเนี่ย งั้นเราขอย้อนกลับไปเอาของตรงนู้นตรงนู้นน่าจะมีของพวก หีบแน่เลยวะ โอเค โอ้ เฮ้ยทำไมมันเข้าไม่ได้วะ โอ้ ไปแล้วไปเลยเหรอไม่ใช่ดิ โอ้ยโดนอีกแล้ว มุดมุดมุดเออต้องมุดต้องมุดอย่างนี้ มุดอีกทีหนึ่ง โอเคได้อยู่ ไม่รู้ว่าทางไหนทางไหนคือทางผ่านแต่ ที่รู้ต้องเอาของให้ครบให้หมด วิ่งกันมันเลยแฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ไม่รู้ทางไหนเหมือนกันว่าตอนนี้ มั่วกันไปหมด งั้นเราดึงอันนี้รีบดึงอันนี้ก่อน ดึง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 ดิวะ ดึง มันง้างนานวะ ตาย <laughs> เลือดหมดหลอด เอา สงสัยย้อนไปทางนู้นไม่ได้แล้วว่ะ ไปทางนี้เลยแล้วกัน เกลียดเสียเวลา เพราะว่าวิ่งไปมันก็นานกว่านะ อ้าวอ้าวอ้าว สวัสดี ลงไป ลงไป ปีนขึ้นมาทำไมเนี่ย <laughs> จับกระแทกไป อย่า ลงมา จับกระแทกสิครับล่วงลงไป ลงมา ลงไปลงไป ออกไป ไอ้นี้นี่นี่ ลงมาที่ตูดกูอีกลงไปนั่นแหละ ขึ้นมาขึ้นมาแทงตูดแทงตูดแทงตูด <laughs> เอาเว้ยได้อยู่กระแทกอีกที ทีมกูเหรอเอาไป ไม่รู้ไปด้านไหนไปไปก่อนไปไปก่อน ทางนู้นน่าจะไปเอาของว่ะ น่าจะเป็นพวกของทั่วไปแหละ ฟันตูดกูอีก ลงไป จับกระแทก จับไม่โดนอีก จะจับนกจับไม่ได้ว่ะ เนี่ยมันปีนหลบ โอเคได้อยู่อุ๊ฟันกูอีก เกาะติด ลงมาลงไปลงไปลงไปพวกมึงลงไปให้หมดลงไป ลงไป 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 ลงยากลงเย็นจริงๆ อู้ จะตายอีก งัดเลย กระแทกลงมา เอ้ย กระแทกกระแทกลงไป โอ้ตายอ๋อมันมีของอยู่ข้างล่างด้วย โอ้ยากว่ะตรงนี้ มันมีของอยู่ข้างล่างด้วยนะฮะต้องคอยระวังให้ดี ลงมาลงมา โอเค ไอตัวพวกนี้มันเหมือนมันเกิดเรื่อยๆนะ กระโดดขึ้นได้จำขึ้นแต่จะจำลงไม่ได้ ลงมา กระแทกลงไป <laughs> ลงมา ฟันกูอะ กระแทกอีกหนึ่งทีต้องพยายามเสียเลือดให้น้อยที่สุด ลงมา ลงไปอีกลงไปอีกตัว ลงไป ลงมา ลงไปลงไป ลงไป เอา จับขาเหวี่ยงลง ดึงขาลง เกะกะชิบหาย ไอ้พวกนี้ <coughs> ขึ้นมารีบขึ้นมา รีบขึ้นไป รีบไป โดด งัดขาลง กระแทกเมื่อกี้ถีบกู เอานี่เลยต้องเจอมีด กระแทกกระแทกลง จับกระแทกอีกทีลงไป เยอะชิบหาย ลงมาลงไปลงไปออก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 ไป ตีนานอยู่เหมือนกันว่ะ อือ อืออือ บวก2 อือ 9ถ้าได้10มันจะบวกไอ้เลือดสีแดงเรา นี่ไง เมื่อกี้เรา พลาดตรงนี้ แต่ตอนนี้เราไม่พลาดแล้ว แล้วก็ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา มีดกูยาว <laughs> จัดไป ไม่ถึง10ว่ะ อะฟันกู จับกระแทกเลย <laughs> วันหลังอย่าฟัน ให้กูฟันได้แต่มึงห้ามฟัน นี่เลย ลงไป ทางนี้มันก็มีของ กระแทกทีลงไป นี่ไงมีของอยู่ตรงนี้ เพราะว่าจำได้ดิเพราะเราลงตกลงไปตาย ว้าว เลือดขึ้นแล้วว่ะ เต็มหลอด อีกหน่อยหนึ่งว่ะ น่าจะขึ้นได้อีกสักหน่อยหนึ่ง ขึ้นมา งัด โอเคมันมี ลวดให้ลง เลือดเราเต็มหลอดอยู่ไม่เป็นไร อ้าวอันนี้มีของด้วย อ้าวปิดเลยนะ กูโลภอยากได้ โอเค ไอ้พวกนี้มีโล่ใช่ไหม นี่ต้องกระแทก กระแทก กระแทก กระแทกอีกทีหนึ่ง โอ้ยโดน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  ตายซะ นั่นแหละ นักร้องสาวโอเปร่า กระแทกเข้าไป ขอกอดหน่อยได้ไหมไม่ให้กอด ก็ต้องเจอโคก <laughs> ทีนี้ สองหนุ่มสองมุมแล้วนะจ๊ะ เอาจับจับจับกำลังมึนกำลังมึน สวัสดี อ้าวไอ้เหี้ยสู้ไม่ทัน ต้องฆ่าให้ตายก่อน ต้องรีบสู้ก่อนหมดเวลา โอเค ใช้เวลาสู้นานอยู่เหมือนกันนะ โอเคพังหมด โอเคจัดไป นี่เลย นักร้องสาว ต้องรีบคิวก่อน เรียบร้อยตาย หมดยัง หมดยัง เร็วๆประตูมันจะพังแล้ว เร็วๆกับดักมันจะทำงาน โอ้โห ตาย เร็วๆเร็วๆเร็วๆได้ว่ะ จัดว่าแจม คืออะไรวะกุญแจ ใช้ทำอะไรวะ ไม่รู้อะแต่ของดีอะขอเก็บไว้ก่อน ไหนขอดูสิ400อันนี้จะอัพเต็มอยู่ละ อันไหนวะ อันนี้มี2อัน มีอันนี้ตัวโพไซดอนยังไม่เคยได้เลยอันนี้ คนนกได้ ได้กุญแจมาแล้วเว้ย แม่งหลอกให้เราตาย <laughs> เฮ้ยเลือดยังเขียวอยู่อ่ะ แต่ก็เอา ลงมา โหตรงจุดเซฟพอดีเลยว่ะ อันนี้ โอเค เอาเลย เพิ่มมานาให้เต็มหลอดไว้ก่อน แล้วเราไปทางไหนต่อ พูดง่ายๆว่าทางเมื่อกี้คือมาเอาของ เริ่มนี่อีกแล้ว โคตรแย่เลยว่ะเริ่มตรงเนี้ย ขึ้นมา ไม่น่าจะยาก เราได้คีย์ กุญแจมา มันมีสามารถหยุดกับดักได้บอกว่าวะเนี่ย โอเค มา ตอนแรกเราต้องเล่นแบบใจเย็นก่อนนะฮะผม เราจะต้องวิ่งลัดไป โอเค มาเลย ลัดไปเลย นั่นแหละ ลัดมา ลัดมา แล้วก็นี่เลย ต้องวิ่งมา ให้เร็วๆ โอเค มา ได้แล้ว โอ้โห เยี่ยมเลย อ้าว <laughs> กับดักซ้อนกับดัก โอ้ แย่ว่ะ กูนึกว่าโดดลงไปข้างล่าง เปล่านะฮะ มันซ้อนเราอีกทีหนึ่ง โอเค เฮ้ย <coughs> เล่นในตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวธนูโคตรน่ารำคาญ โอเค ทีนี้ ค่อยเล่นในตัวค้อน โอเค ตาย ตายคู่ ไอตัวนี้สู้นานแล้วเหนื่อยว่ะ ฟันก่อน มีอะไรให้เก็บมั่ง ไม่มีอะไรเลยเหรอวะ ใจร้ายว่ะ <laughs> ไม่มีของอะไรให้เลย เอ๊ะ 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 นี่แน่ เราต้องมาเอากุญแจทางนี้ใช่ไหม งัดตรงนี้ป่ะ โอเค ได้แล้ว 1 ชิ้น อ๋อ สลักที่เราไปเอามาตอนแรก ทำดีว่ะ คือหมุนแล้วก็เป็นแบบเหมือนยกอ่ะ เป็นหินยกอ่ะ ทำดีอ่ะ โอเค เพราะยังไงเราก็ไปไม่ได้ ถ้านี่ไม่ยก ด้านหลัง อ้าว มีของด้วย thank you เฮ้ย มันเป็นคีย์อีกอันหนึ่งว่ะ คีย์ซ้อนคีย์ <laughs> คีย์ซ้อนคีย์ โอ้ 40 นาทีละ โอเค งั้นเดี๋ยว part นี้ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีจ้า แล้วเจอกันใหม่ part หน้า